เวลาเต้นบัลเล่ต์ฉันรู้สึกเหมือนได้อยู่บนสวงสวรรค์ที่คู่ควรกับฉัน ถึงเวลาที่จะต้องเตรียมตัวย้ายไปนิวยอร์กสักที
Would you like something to drink?
ชื่อราฟ้าเหมือนกันงั้นเหรอ ขอให้เราได้ใช้ชีวิตบนสวงสวรรค์เหมือนกัน
ทำลายชีวิตคนอื่น แล้วคิดว่าตัวเองสมควรจะได้ทำตามความฝันเนาะไม่มีทาง
ฉันคงไม่มีวันได้กลับไปบนสวรรค์นั้นอีกแล้วอะ
ลมแรงเดี๋ยวจะไม่สบายนะคะ ชื่อลาฟ้าเหมือนกัน แล้วก็ยังหล่นสวรรค์เหมือนคุณด้วย อะไรเนี่ย
แย่มันตั้งใจทำกาแฟหกใส่หนู
ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่คือว่า
อย่ามาโกหก ฉันสามารถเอาแกออกจากงานได้ ถ้าแกไม่กราบขอโทษลูกฉันเดี๋ยวนี้
ถ้ามีใครสักคนบอกว่าฉันไม่ได้ทำฉันก็คงไม่อยู่ตรงนี้
อยากให้ฉันขอโทษเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ ทั้งเรื่องของฉัน แล้วก็เรื่องของคุณ
การเต้นบัลเล่ต์คือความฝันของฉัน จะไม่เป็นไรได้ยังไง
ลูกชายเพื่อนแม่ที่ทำโรงแรมเหมือนกันอ่ะเขาชอบแกมากเลยนะ
แค่หนูเต้นบัลเล่ต์ไม่ได้ แม่ก็จะเอาอิสระไปจากชีวิตหนูเลยเหรอคะ
มันจะมากเกินไปแล้วนะยายฟ้า
ถ้าคุณฟ้ากลับมาเต้นไม่ได้อีก พ่อแม่ก็คงบังคับให้เธอสานต่อกิจการรีสอร์ทที่นี่ได้ แล้วก็อาจจะบังคับเรื่องอื่นๆได้ด้วย
ฉันไม่เห็นด้วยนะ การจับคู่อะไรแบบนี้
แต่ผมชอบนะ
ขอโทษนะน้องฟ้าที่ทำให้รอนานน่ะ
นี่ราฟ้า แฟนฉันเองค่ะ ทำไมคุณถึงช่วยฉัน
นี่คุณคิดว่าฉันจะเอาคืนที่คุณเมินฉันเหรอ
คุณทำได้นะ อยู่ดีๆ ฉันก็รู้สึกเหมือนได้กลับไปบนสวรรค์อีกครั้ง
คุณทำได้แน่ เรื่องเต้นบัลเล่ต์
ทั้งๆที่อยู่ที่เดิม
ถ้าเป็นคุณยังไงก็ทำได้
พี่อัญญาจัดการหลักฐานหมดแล้วกล้องวงจรปิดก็ไม่มี พยานก็ไม่มี ตัวคนทำยังหาไม่ได้เลยอะ
ไม่ว่าจะยังไง คนที่ทำลาฟ้าก็จะได้รับโทษค่ะ Dream
ทำลายพวกมัน ฉันไม่ยอมให้มันมีความสุข
รู้ไหม จริงๆ พี่ไม่ได้ชื่อลาฟ้าตั้งแต่แรกหรอกนะ
แล้วชื่อเดิมของพี่ฟ้าชื่ออะไรเหรอคะ
เดรียที่แปลว่าที่รัก
มุมที่มีแค่ฉันข้างเดียวก็สุขใจ